และในช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะครับมากันแล้วครับผมสำหรับรายชื่อผู้เข้าชิงนะฮะในรองประเภทยอดเยี่ยมนะครับผมกับงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับวันนี้เนี่ยมาอัปเดตกันหน่อยนะฮะกับสองสาขาแรกนะฮะมีใครเข้าชิงกันบ้างไปติดตามกันเลยครับ สำหรับสาขานี้นะฮะเป็นสาขานักร้องชายยอดเยี่ยมครับชื่อผู้เข้าชิงประกอบด้วยไผ่พงศธร บุ๊กสุภการ เบียร์พร้อมพงษ์จิ๋วสกุลชัย อานัส และสาขานักร้องหญิงยอดเยี่ยมนะฮะชื่อผู้เข้าชิงประกอบด้วย ปาวลีพรพิมล เล้งสรัญญากัน มอมแมม ตั๊กแตนชลดา และก็แต่พาราฮัตครับ และนี่นะฮะก็เป็นชื่อผู้เข้าชิงสองสาขาแรกนะฮะสำหรับพรุ่งนี้นั้นจะมีใครเข้าชิงในสาขาไหนบ้างต้องติดตามกันนะครับแต่ในส่วนของการโหวตนั้นนะฮะยังคงโหวตกันได้ครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะครับที่จะปิดโหวตแล้วนะครับก็ยังคงสามารถโหวตกันได้ผ่านทางสี่ช่องทางหลักเช่นเคยนะฮะและก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับ แคบิว แคบิวยืนหนึ่ง แคบิวที่แคร์ผมครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ